ไม่มีปัญหา วอลเลย์บอลสาวไทย อัดเวียดนามซิวที่ สาม ศึก เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบสอง การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบสอง นัดชิงอันดับ สาม ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามทีมอันดับ แปดสิบสี่ ของโลกที่ฟิลสปอร์ตอารีนาเมืองปาซิกประเทศฟิลิปปินส์เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกมนี้ โค้ชด่วน ดนัยศรีวชเมธากุลส่งผู้เล่นชุดแรกประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราด วัชริยานวลแจ่ม หัตถยาบำรุงสุข ชัชชุออนโมกศรี พิมพิชยากกรำ คัทลีปิ่นสุวรรณและปิยนุชแป้นน้อยรับหน้าที่ลิเบโร เซตแรกนักตบสาวไทยออกนำ หกถึงสี่ จากนั้นยังเดินหน้าทำแต้มหนีไปเป็น สิบสองถึงหก แถมวันนี้สาวไทยใช้การเล่นบอลเร็วเข้าโจมตีได้หลายครั้งขึ้นแท่น ยี่สิบถึงสิบสี่ ก่อนปิดเกมเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ เซต เซตสองรูปเกมสูสีกันทีเดียวเสมอกัน เก้าถึงเก้า จากนั้นเป็นเวียดนามที่แซงนำ สิบเจ็ดถึงสิบห้า ก่อนขึ้นนำ ยี่สิบสาม ยี่สิบ อย่างไรก็ตามช่วงท้ายสาวไทยไล่ตามตีเสมอ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม พร้อมทั้งพลิกแซงเอาชนะไปได้แบบสุดสะใจ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ขึ้นนำ สองถึงศูนย์ เซต เซตสามสาวไทยออกมาเล่นด้วยความมั่นใจไล่ตบทำคะแนนนำ ห้าถึงหนึ่ง จากนั้นยังเดินหน้าโกยแต้มหนีเป็น สิบห้าถึงสิบ แม้เวียดนามจะพยายามไล่กดดันมาที่ สิบสี่ถึงสิบหก แต่สาวไทยเดินหน้าโกยแต้มหนี ยี่สิบสองถึงสิบเจ็ด ก่อนปิดเกมเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าถึงสิบแปด คว้าชัยไปได้ สามถึงศูนย์ เซต ทำให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยคว้าอันดับ สาม ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบสอง มาครองได้พร้อมทั้งเป็นการคว้าอันดับ สาม ในรายการนี้ได้เป็นสมัยที่ สี่ หลังก่อนหน้านี้เคยทำได้เมื่อปี สองพันแปด สองพันสิบหก และ สองพันสิบแปด